กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพ ผมณัฐกิตติ์ หนูรอด สมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านประธานครับผมได้ นั่งฟังการอภิปรายจากเพื่อนสมาชิก ก็ได้เห็นภาพ ได้เห็นสาระได้เห็นข้อมูล ในเรื่องของการ แก้ไขปัญหายาเสพติด ก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่า ปัญหา ยาเสพติดเนี่ย เป็นปัญหา ระดับครอบครัว เป็นปัญหา ระดับชุมชน และก็เป็นปัญหาระดับท้องถิ่นเป็นปัญหาระดับประเทศ ถามว่า วันนี้เมื่อเรารู้ว่าเป็นปัญหาและปปส.เองก็ยอมรับว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ให้นัก และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น องค์ประกอบของการแก้ไขปัญหาสิ่งที่สำคัญผมมองว่าวันนี้เราต้องหาเหตุ หาผลของการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงให้ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงตรัสไว้ว่าอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค วันนี้ทุกปัญหา ของยาเสพติดเนี่ยองค์ประกอบที่สำคัญ นั่นหมายความว่า ทำไม เขาจึงต้องติดยาเสพติด ผมเชื่อว่ายาเสพติดมันต้องมีอะไรพิเศษอยู่ มันถึงได้ติด ยาเสพติด นะติดแล้วเสพแล้วมันต้องอร่อย นะมันต้องมีความสุขมันต้องสนุก นั่นก็ทำให้ผู้ที่ไปหลงติดยาเสพติดเนี่ยมีมากขึ้นไม่ใช่ลดลง ประการที่สองเนี่ยเราเห็นผู้ประกอบการ ค้า ยาเสพติดเนี่ยทำไมที่ต้องเพิ่มมากขึ้น มีคนเขากล่าวว่าการที่จะทำให้ชีวิตของคนเราร่ำรวยเนี่ย มันมีไม่กี่ช่องทาง ช่องทางแรกนี่ก็คือ รวยมรดกนะคนที่มีมรดกเยอะๆมันก็รวย ประการที่สองนะครับ รวยหาเมียรวยหาผัวรวยบางทีมันก็รวย ประการที่สามนะถ้าเป็นข้าราชการก็ไปช่อไปโกงเพื่อนก็รวยในสมัยก่อนนะ สมัยนี้ผมไม่รู้ และที่สำคัญเนี่ยคนที่ประกอบธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำอย่างจริงจังก็รวย แต่ประการที่สำคัญที่รวยตอนนี้เนี่ยรวยไม่ยากเขามองว่ารวยเร็วด้วยก็คือรวยค้ายา นะนี่คือเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ไปค้ายานี่ครับท่าน ผมมองว่าความกลัวเนี่ยมันน้อยกว่าบุคคลทั่วไปคือไม่ต้องกลัวว่าเราจะผิดไม่ต้องกลัวว่านะเราจะโดน ลงโทษ นะครับในขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่กลัวมากกว่าผู้ค้า นะวันนี้ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย ผู้ที่ทำหน้าที่อยู่เนี่ย แม้ว่าเราจะมีจำนวนน้อยอยู่แล้วแต่เราก็ยังต้องไปกลัว นะกลัวตรงนี้ว่านะทำไปแล้วเนี่ยหนึ่งไม่มีความปลอดภัย ทำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรกับชีวิตตัวเอง ปัญหาของชุมชนในวันนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าข่าวเนี่ยมีเยอะแยะ นะพ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อนี่คือปัญหาที่เห็นชัดๆถามว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ย วันนี้ที่พูดว่าข้อมูลเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคนติดอยู่ตรงไหนเนี่ยจริงๆผมว่าไม่ใช่ ในระดับเล็กๆในระดับหมู่บ้านนี่รู้กันหมด นะว่าใครติดยาใครเสพยานะครับแต่ทำไมเราทำอะไรไม่ได้ เพราะมีความกลัวกัน นะไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ดีไม่ดี ผู้เสพนะครับ ก็ไปฆ่าไปทำร้ายร่างกายเราจะเห็นข่าวกันอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นผมมองว่าสิ่งที่สำคัญตรงนี้การแก้ไขปัญหาเนี่ยเราใช้หลักกฎหมาย นะใช้หลักกฎหมายจริงจังนี่ครับ นะวันนี้เนี่ยมีมาตรการที่เด็ดขาด นะ และก็คนที่แจ้งเบาะแสต่างๆเนี่ยก็แจ้งแล้วเนี่ย ถ้าเขาจะ ไปแจ้งแล้วเนี่ยเขาไม่ปลอดภัยตัวเองเราทำยังไงที่จะต้องให้รางวัลนะให้กำลังใจกับคนที่แจ้งโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าต่างคนเนี่ย เฉยมากกว่านะ ไม่ได้ไปสนใจกูถ้าไปพูดแล้วเนี่ย มันไม่ได้อะไรกูเทียงเปล่าๆเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เรียนว่า ตรงนี้การแก้ไขปัญหา ยาเสพติดเนี่ยปปส.เนี่ยมีคนน้อยกว่าตอนนี้ผมว่าน้อยกว่าผู้ค้าปปส.เนี่ยมีคนน้อยกว่าผู้เสพ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเห็นใจนะครับผมเห็นใจแต่สิ่งที่สำคัญเราต้องวางมาตรการที่ให้มันชัดเจนให้มันรัดกุมทำยังไงวันนี้เรารายงานว่าเนี่ยเราสำเร็จถามว่าถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสำเร็จแค่ไหนอย่างไรนะครับตัว บุคคลที่ยังเสพอยู่บุคคลที่เป็นผู้ป่วยอยู่เหล่านี้มันตัวชี้วัดได้ว่าเราจะเดินหน้ายังไงนะครับก็ฝาก ท่านประธานผ่านไปยังปปส.นะครับแต่จริงๆหน่วยงานทุกหน่วยนะครับวันนี้ไม่ใช่หวังแต่ปปส.อย่างเดียว นะทุกภาคส่วน นะครับที่จะต้องร่วมกันดำเนินการไม่ว่าภาคประชาชนภาคท้องถิ่น นะครับ ก็ต้องมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ผมก็คงไม่ได้เอาข้อมูลอะไรมามากแต่เอาหลักความเป็นจริงว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะมันเป็นทางเลือกที่เราต้องหาทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับได้อภิปราย